วัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ แล้วทำไมผมเพิ่งมาอัดเหรอ เพราะว่าเกมโปเกมอนได้เปิดใหม่ ชื่อว่า โปเกมอนอัปเดต2นะครับ เราจะมาแข่งกับเพื่อนกัน เรื่องวันนี้ก็ นิดหน่อยนะ ไปกันเลย ว่า ค้นหาแมปก่อน เอ้ย ไป เอ้า
ใช้เวลานะเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะช่วยเจ้าวัวตัวนี้ขึ้นมาได้ ไปถามนะครับนายหงพงเถื่อนบอกว่ามีชาวบ้านที่วังขุนด่านเนี่ยนำวัวมา
ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
มาแทะเล็มหญ้าที่บริเวณตรงนี้แต่ไม่รู้มันตก
ไป พร้อม เน็ตปะโอเค
ในคลองระบายน้ำตรงนั้นอ่ะ โอ้โห ตกใจสิครับแต่สุดท้ายเอาขึ้นมาได้แต่ดูแล้วมันจะมีอาการตื่นตกใจอยู่เพราะเห็นคนเยอะไง
ใช่ นะก็สุดท้ายก็ปลอดภัยดีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่างานนี้สิคะคุณ บุกมาถึงบ้าน
นี่แหละตัวนี้เลยทุกคนตัวนี้เลย
มาให้โชคแหละน้องว่าเป็นตัวอะไรเอาไปดูกันใกล้ๆเลยคุณผู้ชม
เออ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ
ดาราไม่น่ากรี๊ดขนาดนี้ คุณกรี๊ดดาราก็กรี๊ดงูนี่แหละค่ะ บุกมาถึงบ้านคือตัวมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคุณแต่งูก็คืองูอะมันเลื้อยแนวมากจริงแล้วมันมาจุดที่เรานั่งอยู่ไง
โหลดช้านิดนึงนะของผม
เอาเจ้าของบ้านก็
เนื่องจาก Wi-Fi ไม่ค่อยมี
แต่พอตั้งสติได้แล้วเธอ
ไป
ไม่กลัวเพราะ งูตัวนี้เคยมาแล้วรอบหนึ่ง
ก็ใครสำหรับที่อยากเล่นก็อย่าลืมเอาไปโหลดได้เลยนะครับโปเกมอนอัปเดต2โหลดนานนิดนึงนะ แต่ของผมมันโหลดเร็ว ไป ผมขอฟาร์มตัวนี้ก่อนได้ปะ ขอฟาร์มตัวนี้ก่อน ผมขอเอาอันนี้ขอฟาร์มก่อน ฟาร์มอันไหนดีวะ โอ้โหดโหด นี่ตัวนี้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 เลย ยึบตรงนี้ อี จิกจิกโคตรแรง จิกแรงหน่อย
ของมันอาจจะแอบมาหลบภัยในบ้านเราก็ได้นะคะ
โอเค
ของบ้านเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ไปดูค่ะ
เออ อ้าวตายแล้วเหรอ โอเค อึบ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  โอเค
ดูดิ ร้องแตกตื่นเลยอ่ะ
โอเคผมจัดการได้ มีขยายตัวปะ โอเค เอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ผมไม่เอาดีกว่า
บ้านออกไปดูกันตกอกตกใจกันหมดเลยสงสารลูกเป็ดที่เลี้ยงเอาไว้
เอ้า
ดูแล้วฟังเขาบอกว่าอะไรไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะเพราะว่า
อึบ
ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์ในคลิป
อ่ะ อึบอ่ะอึบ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 
มันจับอีกแล้ว
อึบ
ตายอยู่เรื่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ส่วนคุณผู้ชายเขาจะใช้ท่อเหล็กร้อยบ่วงเชือกเหมือนพยายามจะ
สวย
แต่ก็ไม่ได้จับ
Infinite Class
เพราะว่างูมันก็ไม่อยู่นิ่งเหมือนกันอ่ะพยายามเลื้อยออกเป็ดที่วิ่งแตกตื่นหนีกระเจิดกระเจิงกันแบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าสุดท้ายจับได้
อุ้ย
หนูเขียวนั้นเป็ดกี่ตัวยังไงก็ฝากเตือนแล้วกัน
นี่แน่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 ตายตาย
ฝนตกด้วยงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันขึ้นมา
ตัวไหนดีวะ
ไปดูเรื่องนี้สุดตกอกตกใจเมื่อสาว
อ้าว
เขาเนี่ยนะฮะไปหยิบร่มมากะว่า
ไป43นี่แน่นี่แน่นี่แน่กูจะตายกูตาย เฮ้ย
อย่าไปเปิดเยอะเปิดเยอะ
อ้าว ไม่มีที่จำบอก อ๋อกูเล่นตัวนี้ เดี๋ยวมันบินอยู่แล้ว
เคยอะไรอยู่หลังร่มนั่นนะ โอ้โหเพียบ อยู่กันเป็นคณะใหญ่เลย
อะไรเนี่ย เฮ้ย ดูดิดูดิ โอ้ไม่เอาไม่เอา
เอาร่มมากางกันแดดจะเป็นแบบร่มใบใหญ่
เฮ้ย เออเกือบตาย นี่ไง นี่ไง โอ้จะตาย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 กลับก่อน กลับก่อนกลับก่อน กลับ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  แม่งหิวเลือดให้ด้วยโคตรดี
นี่คือไงเจ้าของ
ดีจัด เกมนี้
เขาบอกยิ้ม
ยิ้มสู้ยิ้มสู้
นี่ยกด้วยแล้วก็
โอ้ย
ยิ้มคนนี้ก็ยังยิ้มยังชอบเลย
เขายิ้มอยู่นะ
ยิ้มอยู่ตรงไหน
โอ้ยตัวนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระยะไกลเปล่า แรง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  กลับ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 ไม่ไหว มันไม่ไหวอ่ะ เปิดมาไปสิ
นี่ไง
เอาเป็นเรื่องเลยทีนี้
ค่ะพูดถึงเรื่องงูไวแมวนี่มาอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ
ดูดิ โอ้เพื่อน
เอาเจอมิกาจูอีก โอ้เฮ้ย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 กูไม่สู้ มาเลยเมิกาจูเหรอเอ้ยฟันให้เรียบเลย เฮ้ย เดี๋ยว ขี้โกง
เราให้อธิบายนิดนึงไอ้เขา
เงินกูฟาร์มตัวนี้ก็ได้นะ เออเออเออ อืมอืมอ่าอืมอ่าอืออีอูอูอาอือเออเออเอออาอือโอ้ยโดนนี่ใช้ skill รัวนี่ skill รัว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  ว้าว เลเต้ อยู่ไหนมัน ไปเลย ไปเป่าปีกระเป๋าปีกระเป๋าปีกระเป๋ารู้จักเป้านกเป้กระเป๋าอ่ะแล้วตีเลยเฮ้ยเงิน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 เพียบเลยเพียบเลยเงิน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 เพียบเลยเพียบเลย อัปเกรดดู
เรือกรุงเก่าคนไทยหล่มค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกร้อนๆที่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นี่คุณเขามีเส้นให้คุณเลือกตามใจชอบเลยนะไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กก็เลิศเส้นใหญ่ก็ปังหมี่ขาวก็เด็ดหรือจะเป็นบะหมี่เหลืองก็ดีโอ้ยจัดมาแบบจุกๆด้วยเครื่องแน่นเต็มชามทั้งลูกชิ้นหมูหมูหมักตับในราคาเพียงแค่30 บาทเท่านั้นคุณใครสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือไปทานก็ดูได้จากช่องทางที่เราขึ้นให้หรือว่าถ่ายภาพติดไว้ก่อนนะจ๊ะ1 2 3ส่วนใครอยากจะฝากร้านกับเราไม่ยากเลยนะคะถ่ายภาพ
โอ้ตายตายตายโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยเออ เฮ้ยเพียบเลยเหรอ
แล้วส่งข้อมูลทั้งหมดมาทาง inbox ของแฟนเพจ
เฮ้ย
Facebook ไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกแบบนี้นะครับเราเนี่ยจะร่วมด้วยช่วยกันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ
เอ้ยเอ้ยกระปี้กระเป๋าเพิ่งมา
เอาล่ะ
เออ
คุณผู้ชมในช่วงนี้เนี่ยไหนๆก็
กระปี้กระเป๋าไปกลางเลยแล้วกัน
ย่าง ก้าวเริ่มที่จะก้าวยาวบางคนบอกว่าไม่ได้ออกกำลังกายนะฮะแต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วพอไปออกกำลังกายปุ๊บก็เกิดอุบัติเหตุหรือว่าได้รับ
เออกระปี้กระเป๋า ปวดคอว่ะ
อาการบาดเจ็บมาก็มี ถามว่าจะประคบร้อนหรือประคบเย็นดี เพราะฉะนั้นนะครับ
เออทุกคนเดี๋ยวมาแล้วแป๊บนึง ตีเดี๋ยวมาอะไรเรา อู้ อยู่ไหน ฮะ ไหน อยู่ไหน หรอ รู้จักเปล่าเนี่ยนกกระปี้กระเป๋า นกโหดนกโหดนกโหดรู้จักเปล่าเออ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เหรอ โอ้ยไม่จริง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  ว่าแม่งไม่จริงแล้วไอ้พวกนี้มันซื้อจากตรงไหนเนี่ย ไม่จริงไม่จริง ว่าไม่จริงละ มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมดออกไปสิ
เอาไว้สำหรับ
นั่นแหละ โอเค
ประคบเย็นนะครับ
นี่ไปเลยป้องกัน ชึบป้องกัน
ปวดตรงนั้น
สมมติคนหก
ป้องกันป้องกันแน่จริงก็มาสิครับป้องกันเขาว่าป้องกัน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 เกลือ ปรับก่อน เป็นออนให้หมดโอเคปรับอันนี้เป็นออน แล้วก็เช็ค นี่ ออนออนหมดเลยทุกคน
ไม่มี
โอเค โอ้ นี่ต่อไปตอนกลางคืนชอบ เอาละได้เวลาเอ้ยอย่า
ที่
บิกาบิกาดูบิกาบิกังบิกาบิกังงั้นเหรอบิกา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  กูตาย เวลาก็10 นาที ล่อไป11 นาทีเนี่ย
ความกรอบนอก
เฮ้ย เฮ้ยมันขี้โกง เอ้ย ไหน ด่วนจีเลย ด่วนจี ด่วนจีเลยด่วนจีเลยด่วนจีด่วนจีกูต้องฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันต้องซิกแซกทุกคนซิกแซกซิกแซกไม่ซิกแซกแล้วกูจะตายกูจะตายกูจะตาย ออกก่อน จะรีบวาร์ปด่วน
ค่ะข้อมูลดีๆแบบนี้ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยค่ะ ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมคือ ไปจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไหม
ที่บุรีรัมย์นะครับเขาบอกว่า
เจ้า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 กระปี้กระเป๋ากระปี้กระเป๋ากระปี้
เอาเนี่ยแหละฮะ
เดี๋ยวค่อยไป
บิกาจูมึงก็
พาไปแล้วกันแต่วันนี้คนนี้เขาอยากไปด้วย
จะหมดเวลา
เดี๋ยวพาไปดู
จะหมดเวลาอยู่แล้วจะหมดเวลาอยู่แล้วโอ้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  กูชนะ ว่าแล้ว โอเค โอ้ ใครกันเนี่ย เออ อันนี้เป็นราชางั้นเหรอ แกก็อย่างงั้นแหละ เออ What? อะไรเนี่ย ไม่ได้ ผมไม่แข่งแล้วกันคลิปปะ งูจะไม่แข่ง เข้าใจไหมคำว่าไม่แข่งอะ ไม่แข่ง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  จนไม่แข่งไม่แข่งไม่แข่ง
ทุกท่านครับ ช่วงต่อไปเราจะพบกับดนตรีของมิโดริคาวามุระกันต่อ แต่ตอนนี้
กูจะไปแต่งตัว เดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ย
ขอโทษนะครับ
ตัวสอน
ผมมียาว่าจากนิตยสารแจ๊สสวิง สวัสดีครับ การแสดงที่ยอดเยี่ยมมากครับ
กูอยากตาย
ขอบคุณมากๆเลยครับ จริงๆแล้วผมอยากจะเขียนบทความเกี่ยวกับคุณมิโดริในฉบับใหม่ ช่วยแนะนำให้ผมกับเธอเขียน ได้ครับรอสักครู่นะครับ
แล้ว โอเคนะครับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน